ในหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร มีอยู่มากมายหลายภพภูมิ ตั้งแต่ภพภูมิที่ต่ำกว่าอย่างสัตว์นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ไปจนถึงภพภูมิที่สูงกว่าอย่างเทพ เทวดา พรหม แต่ในบรรดาทุกภพภูมินั้น การได้เกิดเป็นมนุษย์ถือว่ายากลำบาก และมีความพิเศษกว่าภพภูมิอื่นๆ ด้วยเหตุผลหลายประการ สภาวะที่เหมาะสมแก่การสร้างคุณความดี หรือกรรมดี มีปัญญาและกายที่เอื้อต่อการปฏิบัติธรรม โอกาสในการพบพระพุทธศาสนา เมื่อเราตระหนักว่า การได้อัตภาพเป็นมนุษย์เป็นการยาก เราจะเห็นคุณค่าของชีวิต และนำไปสู่การใช้ชีวิตอย่างมีสติ และไม่ประมาทในหลายมิติ ไม่ใช้ชีวิตอย่างเปล่าประโยชน์ เมื่อรู้ว่าโอกาสนี้หายาก เราจะไม่ปล่อยเวลาให้หมดไปกับการทำสิ่งไร้สาระ หมกมุ่นในอบายมุข หรือปล่อยตัวไปกับความขี้เกียจ แต่จะใช้เวลาที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เร่งสร้างคุณงามความดี การได้เกิดเป็นมนุษย์คือโอกาสทองในการสร้างบุญบารมี การทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา พัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น เพราะภพภูมิอื่นอาจไม่เอื้ออำนวยเท่าภพภูมิมนุษย์ ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เพราะชีวิตเป็นของยากและมีคุณค่า การทำร้ายตนเองหรือเบียดเบียนผู้อื่น จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง ควรใช้ชีวิตด้วยความเมตตาและกรุณาต่อสรรพสัตว์ อดทนต่ออุปสรรค เมื่อรู้ว่าชีวิตมีแต่ความยากลำบาก เราจะมีความอดทนและไม่ท้อแท้เมื่อเจอกับปัญหา เพราะเข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติของชีวิตที่ทุกคนต้องเผชิญ รักษาโอกาสที่ดี การได้เกิดเป็นมนุษย์ในยุคที่พระพุทธศาสนายังคงอยู่ ถือเป็นวาสนาอันยิ่งใหญ่ ควรใช้โอกาสนี้ในการศึกษาธรรมะ ปฏิบัติธรรม และพยายามเข้าถึงแก่นแท้ของคำสอนเพื่อความพ้นทุกข์ สุภาษิต กิจฺโฉ มนุสสปฏิลาโภ จึงเป็นเครื่องเตือนใจให้เราไม่หลงระเริงกับชีวิตที่เป็นอยู่ ไม่ประมาทกับเวลาที่เหลืออยู่ แต่จงใช้โอกาสอันล้ำค่าของการได้เกิดเป็นมนุษย์นี้ ในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม สร้างคุณประโยชน์ ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น